ສະບາຍດີ ທັກทายสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า คือตอนนี้กำลังสิออกไปตลาดเนาะพอดีว่าช่วงโควิดแบบนี้ก็ต้องได้แบบ ไปซื้อเครื่องมากักตุนอาหาร เพราะว่าตลาดเพิ่นก็กำลังสิปิด แต่ว่า ขี่มาได้น้อยเดียวหนึงทุกคนเอ้ยรถกระตุกกระตุกกระตุกแล้วก็ดับเลย ตอนนี้หันแม่น รู้สึกว่า น้ำมันน่าจะหมดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า บ่แม่นว่าเราบ่ใส่เดะก็ใส่อยู่แต่ว่าเข็มน้ำมันหั้นมันตาย เดี๋ยวสิมาเบิ่งมาเช็กก่อนว่ามันหมดอีหลีบ่ โอ้ยเนาะ อึบอ้อ อึบอ้อ นี่ ป๊ามีขี้เกียจนำ <laughs> เห็นบ่ ไปไสล่ะ เห็นทันบ่เมื่อกี้นี้ เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนว่าน้ำมันเป็นจั่งใด โอ้ตายแล้ว โอ้โฮ แนมบ่เห็นเลย อื้อฮือ ไม่มีเลยจ้ะ เดี๋ยวต้องใช้สูตรเก่าก่อนเพราะว่า สมัยแต่กี้เคยเฮ็ดเนาะ อะ ลองเบิ่งเนาะเขาเจ้าบอกว่าเป่าถังมันจะช่วยให้แบบ เพิ่มน้ำมันได้ <laughs> เพิ่มอากาศ อันนี้ก็บ่รู้เนาะแต่ว่าแบบเมื่อกี้น้ำมันหมดมักเป่าถังเป่าถังแล้วมันสิบ่ลองเบิ่งอันสตาร์ตได้หั้นนะ บ่ขอหยังหลายขอให้ฮอดปั๊มน้ำมันก็พอ อือ มา เด้ <laughs> ได้อีหลี ไปซั้นน่ะ โอ้ตายๆ น้ำมันหมดไปทางนั้นเหรอ ตอนนี้ฮอดปั๊มน้ำมันแล้วเนาะก็ที่บอกไปแล้วว่าขี่ออกมาบ่ไกลก็ฮอดแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดปั๊มที่เรียบร้อยแล้วเนาะแหมสูตรนี้ได้ผลเนาะรถเก่ามันก็ดีแบบนี้แหละทุกคนเอ้ย ຕ້ອງໄດ້ຈັບຄອມແລ້ວບໍ່
พอได้ก็บอกเพิ่น
บอกแล้วเด้
เพิ่นถามว่า20,000บ่หั่นน่ะ
เอาอีกดูผู้สาว เอาอีก 20,000 นี่เต็มถังแล้วนี่
เอาเต็มเลยบ่
ทำอิดใส่ 10,000 แต่ว่าก็คือสิบ่พอเนาะ เดี๋ยวจัดเลยเต็มถัง
จักบาท 10,000
34 บาท ตอนนี้เนาะอยู่ลาวหั้นน้ำมันลิตรหนึ่ง 10,000 กับ 490 กีบเนาะ ก็ประมาณกี่บาททุกคน 350 เดี๋ยวสิลองไล่ให้เบิ่งเด้อ
ไปถามไปถามไหม
นี่
อยู่ไทยเท่าใด
พอดีเป็น 36
โอ้โห เต็มถังมา 36,000 กับประมาณ 100 บาทเนาะ ได้ประมาณจักลิตร 26 ลิตรเหรอ
บ่แม่น
เพิ่นมีลูกค้า เพิ่นมีลูกค้า
อ๋อ
2 ลิตรปลาย
2 ลิตรปลาย อ่ะ ก็คืออยู่นี่น้ำมันก็อยากแพงเนาะ ลิตรหนึ่งก็ 10,000 ปลาย ก็ประมาณ 34-35 บาทเนาะ ก็อยากฮู้ว่าทางบ้านของทุกคนหั้นลิตรเท่าใด คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ คือแน่นอนเนาะ อยู่ลาวนี่มันต้องแพงกว่าอยู่ไทยแน่นอนแล้ว เพราะว่านำเข้ามาซี้นะ อันนี้ก็ได้ทั้งหมด 2 ลิตร 2 ลิตรปลาย 100 บาท ขอบใจ ขอบใจ ไป
เฮาสิหา
ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สังเกตเบิ่งว่าอยู่นี่ทุกคนจะพากันใส่แมสเลย ต่างจากอาทิตย์ก่อนนี่เนาะ เพราะว่าตอนนี้โควิดนี่หลายอีหลีทุกคน แบบเพิ่มแบบทวีคูณเลย ไป ไปซื้อเครื่องมากักตุนอาหารก่อน แต่ว่าตอนนี้อันคนเอาปี้รถอยู่ไสบ่จักนะ อย่าเถาะ
หาเบิ่งดูนี่
อ่ะ
ปาดอน ปี้รถได้จ้ะ
เฮานี่นะ ถ้าได้
โอ้เลยยืนอยู่ซื่อๆอยู่ เจ้านี่เนาะเออ
เอานี่ เอา
พี่นาง
บ้าแล้ว
โอ๊ย อยากเบิ่งคือได้วันนี้ถ่ายไปละ ไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่รู้สึกว่าตอนนี้อะนะเขาพากันอยู่เมืองท่าแขกเด้อทุกคนเด้อเขาเจ้าจะปิดมาเลยตลาด เหลือแต่ตลาดนาโบเนาะที่ว่าเปิดหลายๆคนก็มาจับจ่ายซื้อของถือว่ากวดไปตุนนี่ก็หลายเติบบ้านไผมีตู้เย็นใหญ่ก็ โชคดีไปเนาะ เห็นบ่ทุกคนเดี๋ยวนี้นะ จะเป็นแผงว่างหมดเลยเนาะเพราะว่า
เกือบเป็นตลาดฮ้าง
หนึ่งนี่เขาบ่กล้ามาขายสองมานี่แม่นเขาซื้อไปเบิดแล้วก็คือแบบ เหมาไปเบิดแล้วสินะ ไปเลาะ ตลาดนาโบเปลี่ยนไป
สั่งให้เลยเขาขายแล้ว
เอาหน้าใหญ่หลายแห่งใหญ่น่ะ
ขนาดมาแต่เวนป่าหมดละ
เดี๋ยวเอาตรงนี้เดี๋ยวนี่โล2
เดี๋ยว
ขีดนี่
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นบอกว่าป่าสิมาใหม่
ว่าไว้ให้แล้วก็เจ้าลืมหมดได้นี่ก็เจ้าบ่มาเอา
บ่จักหน่อยก็ได้เดี๋ยวป่ามาตืมแล้วค่อยสั่งตืมหมดแล้วบ่เอามาเช้านี้
หมดแล้ว
เอามาจากโล
มา30
เอามา30โลตอนนี้หาก็ 4-5 โมงเป็นตลาดแรงเด้อแต่ว่าหาก็เปิดหมดแล้วเนาะ คือได้ขายหมดไวแท้
ได้ขายดีมื้อนี้ค่ะ
เขามาเหมาหมดแล้วเนาะ
แล้วเจ้าของหายังอยู่บ่เอาไว้กินอยู่เฮือนหาหรือว่าเบิดคือกัน
ยังบ่มี
ขายก่อน
บ่ฮู้ บ่ฮู้นะว่าสิกินหยังเนาะมื้อแลงเนาะเพิ่นว่าขายซะก่อน ดิอันนี้มันยังอันนี้
ที่ป่า
ขี้ปลาเนาะแต่ว่าตัวปลาเขาจะเอาไปแล้ว
เรียบร้อย
เออ
เหลือแต่ขี้
เราไม่ได้กินแล้วปลาทุกคนเราจะได้กินขี้ปลาแทนวันนี้
หรือว่าเอาปลาหยุด
<laughs> เฮ้ยโบลินโบลินเนาะเดี๋ยวจังหน่อยสิไปเลาะเบิ่งตืมเนาะว่าสิซื้อหยังแหน่ตอนนี้ไปย่างครับ
ไปซื้อผักเลยน้อง
อยู่นี่ก็มีอาหารทะเลเนาะถึงนำเข้ามาจากประเทศไทยเนาะซึ่งเห็นหอยแครงเดี๋ยวสิมาลองถามเบิ่งว่าเขาเจ้าขายกันจั่งใด สบายดี
โดย
หอยแครงนี่มาแต่ไสนะ
ของเอื้อยเพิ่นเอามาฝากค่ะ
บ่อันอ๋อโลเท่าไหร่
รุ่น65
โลละ200บาททุกคนเนาะ อันนี้ก็ import มาจากไทยแลนด์ แต่ว่าเราบ่ซื้อเนาะตอนนี้ต้อง save เงินไว้ก่อนเพราะว่า <laughs> ช่วงโควิดเนาะ หาเงินยาก อ่ะเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งผัก เอาผักไปตุ๋นไว้เนาะกินอย่างดีทุกคน ผักขายจั่งใด
ขายชื่อ
<laughs>
บ่แม่นสิขึ้นราคาตอนช่วงโควิดเด้อ
เออ
ห่วย
ถ้าอยากโทรถามกระลำกัดห่ออันนี้ 8,000
ยามเดียวกันสิว่าเงินบาทขึ้นเงินบาทขึ้นอ้าวผักนี่ไงคือว่าคนลาวเราเอามาขายให้นี่
8,000เลยเนาะ ถ้าอยากถามกระลำกัดห่อมาจากโมงค่ะเขาอยากได้กระลำ5 โมงสิ
อันนี้ผักเลยนะทุกคนกินกับลาบแซ่บขนาดเลย
ไปเลย
ผักหยัง
ผักกาดอันนี้เขาจะเอิ้นผักหยัง
กัดตัว
ฮะ
มีไปใส่แล้วมีมาใกล้ๆกันดิ
ผักกาดตด ผักกาดตด
ผักกาดตด
ไอ้ใจดีดักเน็ตมันบ่
อ่ะ อยู่ไทยเอิ้นว่าจั่งใดทุกคนผักอันนี้
อยู่
เดี๋ยวจะพาลิ้นมือโทรศัพท์มาให้เอ้ยใส่เบียร์ก่อนมึง
ลาวเอิ้นว่า
ผักกาดตด
เอาโทรศัพท์มาไว้ใกล้ๆกันนะจะ
อ่ะเดี๋ยวเอาผักไปเฮ็ดแกงกิน ช่วงนี้กินต้มผักแกงผักไปก่อน ผักโขมเจ้าขายจั่งใด
ใส่เครื่องก่อนแล้วก็จะเอื้อน
เดี๋ยวเลือก
เอาของโล10,000
เอาผักโขมผักบง
อยู่เวียงคือมีแต่โลแต่อยู่เวียงมีแต่โลเท่าไหร่นึงเออซันมึงก็ไปซื้ออยู่เวียงละดิ
<laughs>
มาติให้
อ่ะ
ผักกะลอกกะล่ำหยังได้ซะ
กระลำอยู่เวียงอยู่นี่บ่มี
เออแล้วเพิ่นเอาว่า ใช่ปะผักกาดขาว
แต่ข่าวอยู่เวียงยังบ่มามื้ออื่นมา
มันเบิดบ่เลยจะได้
ขาดตลาด ค่ะ
ว่าช่วงอันโควิดนี่คือว่า พ่อแม่ประชาชนก็มาจับจ่ายใช้สอยซื้อไปกักตุนไว้ ค่อนข้างหลายเลยนะเนาะ
เอาบัวสดเด้ห้านี่ก็ห้า เอาแบบนี้
ฮะ เดี๋ยวเด้อ
เออดิ
เอา
โทรสิถามก็จะให้ลูกค้าได้ทำกระลำ 5
คิดก่อนเนาะว่าสิเฮ็ดหยังกินตื่ม
มา5 โมงแรงเนี่ย
5 โมงแรงเดี๋ยวนี้มีแล้ว
มันบ่ไหลแล้วมันมาฮอดนี่ บ่าย 2 โมงไม่อย่างคุณนาย
อันนี้ขายหน้าไหน
บักหุ่งได้ขายจั่งใด
โล6,000 3,000 กีบเลย
อ๋อบักหุ่ง บักหุ่งโล6,000จ้ะพี่น้องจ๋า6,000นี่เท่าไหร่เนาะ อ่ะ
ไปห้าแล้ว
เอาไว้ไปตำ
มักเล่นเขาก็สร้างเขาสูตรมันจะได้ตั้งมักเล่นได้อยู่น้อยเดียว
53
เอาหน่วยเดี๋ยวไปจะตำแน่
มักเล่นมักพักมักเพิกมีครบ
อันนี้ขายเท่าไหร่ เลือกเลย
แม่น้ำเจ้านี่นะมัดสอง
อันนี้เด้ยังบ่ฮู้เดี๋ยวสิเช็คมาก่อนนะ
5,000 กีบ อันนี้เด้ ห้าคือเดียว สารอะบ่นาง
เท่าไรนี่ เออขี่เบิ่งก่อนว่ามันสิเหลือบ่เด้อ ห้าเจ็ด
ซื้อขายแบบป้าม่วนขนาดมื้อนี้ ขายดีบ่มื้อนี้
ไปดี
ดีแท้ดีว่าเพิ่นว่า
เอาอย่างนี้
ไม่พออย่างไร
พอละ
เอ้ยเอ๋เราอยากไหน
นี่คือใบ50,000กีบเด้อ ซึ่งสมัย
หูไผนี่
ท่านไกรสอน ซึ่งแต่สมัยตะกี้นะ ใบนี้นะจะได้มูลค่า200บาท แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้แต่100ปลาย เดี๋ยวนี้เงินบาทเท่าไหร่ละ
350ไปอยู่ตลาดนี่350
บางบอนก็350บางบอนก็360หมายถึง36,000ต่อ100นะทุกคน
8 18 2 32
ขอบใจ ได้แล้วไปเบิ่งต่อ
ยังก็จะค่อยบ่ลงเฮ้ย
คือมื้อนี้ผู้ใดก็ซื้อเครื่องไปตุนไว้เนาะคือเห็นทางข้างบ่ทุกคน ผู้ใดก็ซื้อไปเป็นถุงเป็นถุงเลย แล้วก็สังเกตจากข้างหลังเนาะ แปนหมดเลย แปนหมดเลย ต่างจากมื้อ อาทิตย์ก่อนหรือว่า2อาทิตย์ก่อนเนาะที่ว่าน้องพามาแม่นบ่มันจะมีแผงขายปลาอยู่นี่นะ ซึ่งตอนนี้ก็หาแต่5โมงแลงเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งตลาดนี้เขาเจ้าเป็นตลาดแลง ซึ่งหาก็เปิดประมาณ3-4โมง เกลี้ยงแล้วจ้า
ผักแพรวจะขายอะไร
ขายเสียดาย
เอาผ้าไหนแม่
ไม่ได้หันแม่สร้างให้เพื่อนเอากี่ปลาแม่ไปเอาแล้วเขาเจ้ามาเลย
อ๋อแม่นผู้นี้กำลังเฮ็ดเนาะ
เออเลย
อันนี้
อ่ะ มาบัดนี้สิพามาเอาปลาเนาะที่ว่าเราบ่ได้มาถามก่อนหน้านี้ นี่ปลามาแล้ว
ป่ามาแล้ว
ปลามาแล้ว
โอ้ยแล้วเท้าเอาเพื่อนท้องมาใส่กับพี่แล้วนะ
ขายโลเท่าไหร่
23
โล23,000เอาตัวโลปลายให้แน่
เออ
อ่ะเอาตัวโลหนึ่งโลปลายนี่ก็ได้เด้อ
ก็อยู่ท่าแนมมือเพิ่นแหล้ว
โล2 ขีดเอาเลยบอก
โล2ขีดเลยเนาะ
27
27 28 28เออ28
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่มาเลือกกันบัดนี้
ของดีๆก่อน
เดี๋ยวมาให้ระดับอาจารย์เพิ่นมาเลือกเนาะเพิ่นมาคุมงานเองเลย
บ่แน่ไปแบบมันมีเฉพาะอาหารก็นะ
โอ้
ขายคือเดียว
2 ขีดปลาย
สองที่ก็ได้สุดไล่ไปไปเลย
28,000ตอนนี้ก็สร้างไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าเพิ่น ทำการคั่วให้อันนี้เราจะบ่ถ่ายให้เห็นเด้อเพราะว่าย้านติดแดงไปนั่งท่าร้านเราอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เอาบ่นี่ เดี๋ยวยังไม่จ่ายอีนี้
ได้แล้ว
เนี่ย
ตอนนี้
อันมีระบบของบัวเพียงเก็บเอาเป็นนัวเลยเนี่ยเอา
มีแล้ว
เอาถุงน้อยเอาถุงใหญ่ไปละมีใส่ไร
น้ำปลาก็เบิดเลย
เบิดบ่ น้ำปลาไม่เอาน้ำปลาตัวนี้โตยาเอาตัวยามึงกินน้ำสบาย จังบุเต้
มื้อนี้ก็มาปุ้นฮ้านอีแม่นำเนาะเฮามาเอาฟรีเฮาบ่จ่ายเงิน ใครอยู่แถวท่าแขกก็มาอุดหนุนได้เนาะ ร้านขายเครื่องแห้งขายเครื่องย่อยนะจ๊ะ นั่งท่าปลาต่อก่อนเด้อมันคือสิอีกโดน
หนูใส่ขี้มันนอนพ่อละซ้ำนะฮะ พ่อแล้วขี้มันนะฮะ
ได้แล้วหว่า
ได้แล้ว
มีขี้ปลานะแม่นบ่
ขี้ปลา
ทั้งหมดเท่าใด
30,000
30,000
ผัดกะเพราเนาะขี้ปลาสองพันบอกคนนะ
แต่โน้ทอนสาว
ตัวปลาละซ้ำ
ไว้นะ
ขนาดเนาะ เอามาให้ยายกินเนี่ยทำปี
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ ก็ได้มาแล้วเนาะ ปลากับขี้ปลา เดี๋ยวไปซื้อไข่ตืมก่อนทุกคนเพราะว่าอยู่เฮือนไข่ก็หมดละ
เอาตัวนี้แหละ เนาะ
ปลาไว้นี่ก่อน
เอาตัวนี้แหละ
มาเลยมาเลย
อันนี้ก็ตกกิน
ไข่ขายจังไหน
อะไรลูก
ไข่ไก่
ไข่ใต้ไข่ไก่42
แม่ค้าก็เป็นวินๆเนาะขายดีหลายมื้อนี้
ไม่อย่างแม่ไข่42
คืออยู่นี่ก็ถือว่าราคาสูงอยู่เนาะแตะหนึ่ง 42,000ก็
แกะหนึ่งบ่เลย มันไข่ใหญ่ไหมอันนี้ฮะมันเป็นไข่น้อย
ย้อนหยังราคาจึงสูง
ญ้อนว่าไข่ขาดตลาด
แต่จะได้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้ว
หือ
ไข่ขาดตลาด คือแต่กี้ก็ประมาณแต่ละ30 35ซี้ก็ถือว่าใหญ่เติบละ
แต่เก้ามีแต่30ซาปลาย
แม่นบ่
นี่
เดี๋ยวนี้เป็นหยังคือแพงแท้
มันมาบ่ได้กับไข่ใหญ่แน่นี่
อ๋ออันนี้ไข่มาแต่ไส
มาแต่เบียง
บ้าน อ๋อบ้านอยู่เวียง
ซีพี
CP
มันมาบ่ได้แล้ว
อืมเนาะ
โอ้มันบ่มีกรอบแล้วแม่เขาเวลาเฮ็ดเขายัดโควิด
สภาพโควิดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นบ่ค่อยมีการขนส่งหยังปานใด อะ
บ่มี2,000บ่ทอน10มาไว้
ขอใบซองปันเงิน
นี่วะ ขอบใจ
ขอบใจ
แต่เงินเลย
ไปขับกลับไปหาเครื่องเขาต่อก่อน ตอนนี้ก็ได้เครื่องเกือบครบแล้วเนาะแต่ที่จริงก็อยากได้หลายกว่านี้อยู่เนาะก็ได้แต่ผักได้ไข่ ได้ปลา ส่วนไก่เนาะทุกคนเมื่อกี้นี้ไปรอซื้อเบิ่งก็บ่มีส่วนน้องสังเกตเบิ่งอยู่ตลาดนี่ก็ถือว่า <laughs> ส่วนอาหารที่ว่าเราซื้อมาเนาะนี่เป็นหมกขี้เป็น ปลาเนาะแล้วก็มีขี้นำเดี๋ยวมื้ออื่นจะเฮ็ดหมกขี้ปลาสู่กินเด้อเนาะถ้าหากว่าอยากกินอยากซิมนะก็อย่าลืมติดตามมื้อต่อไปเด้อตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วทุกคนจ้าบ๊ายบาย มื้อนี้น้องก็พามาเบิ่งตลาดเนาะสภาพสถานการณ์ covid-19 เนาะแล้วก็ทางบ้านของอ้ายๆเอื้อยๆผู้ใดนะเจอปัญหาโควิดแบบนี้บ่คอมเมนต์กันมาได้เด้อแล้วก็แต่ละบ้านแต่ละแขวงแต่ละจังหวัดของทุกผู้ทุกคนเนาะเป็นแนวใดหนักหน่วงบ่อย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อและที่สำคัญขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากโควิดเนาะถ้าหากว่าเป็นจั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เด้อซึ่งอยู่นี่นะทุกคนรู้สึกว่า มาปึ๊บปั๊บหนักเติบเนาะหลายๆบ่อนนี่ก็แบบเสือกฟางคั่นเลยเดะ ไปไสนี่ก็ยากยากเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะน้องจะพาขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเด้อแล้วก็ได้อันนี้มานะ ขี้ปลานี่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดหมกขี้ปลาสู่กินเด้อไผอยากกินแหน่อย่าลืมติดตามเด้อทุกคนเด้อมื้ออื่นเจอกันเดี๋ยวมื้อนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วเนาะเพราะว่า หิวข้าวแล้วสิได้ไปเก็บเครื่องเก็บของเฮ็ดกินก่อนบ๊ายบาย อะปี้รถ กระแจรถอยู่ไส
2,000
2,000 อ่า ตึงบ่ ฮะ
ตีตัวถือ
เอาให้เจ้าแล้วเด้อซะ เออ ข้อยนี่เอาให้เจ้าก่อนนี่ ลิ้นแต่โทรศัพท์นั่นแหละบ่เบิ่งเลยเจ้าน่ะ
เบิ่งสั่งเขาค่ะเบิ่งอันนี้
อืม
ไปหาถ่ายคลิปมาตัดต่อ
เกือบ ไปกลับบ้านกัน
กล้ามาโคยก